สามเอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
Raft ครับ
นั่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือซีรีส์เหล่าสหายลอยแพนะครับผม ก็วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมที่เป็นรุ่นน้องที่โบสถ์นะ น้องยูโดครับ ความจริงยังมีอีกคนหนึ่งมาจอยก็คือพี่นศนะ แต่พี่เขายังไม่มา ก็ตอนนี้ผมหิวน้ำจัดเลย ยูโดแก้วอยู่ในอันนี้นะ แก้วอยู่ในกล่อง
เอ้ย สามกัดสามกัดอีกเหรอ
ตาย ไม่เอามาสร้างด้านนอกทำไมอ่ะ มันจะโดนฉลามกัดพัง
แล้วก็
พี่เลยเจาะเป็นรูเอาไว้ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวใช้ไม้ปิดอีกทีหนึ่ง
เอาแล้วเรามาติดด้านหลังทำไม ด้านหน้าเรือพี่อยู่นี่
ไม่เป็นไร
สร้างรอบ
ที่มีของไหมเนี่ยขอหน่อยไม้ขอไม้หน่อย
บาบาออกเดินทางเรือ
ไม้กับพลาสติกจะหมดแล้วเนี่ยใช้จะหมดแล้วเนี่ย
นี่เราจะออกไปฟาร์มกันนะครับ หาฟู ใช่ไหมยูโด
ครับผม
ตกเรือไม่รอเด้อ ยูโดเอาอันนี้ไปหลอม กล่อง นี่ เอาเหล็กไปหลอม ไก่ เราจะมาสร้าง อาวุธก็อยู่ในมือ อายุโด อาวุธอยู่ที่พื้น ตรงนี้ เอาไว้สู้กับน้องหลาม ระหว่างที่พี่เล่นลอย พี่ก็จะฟาร์มมา 10 อันแล้ว ฉลามฆ่าฉลาม10ตัว ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าความจริงผมแอบได้ แล้วก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเริ่มเกมไม่ได้เยอะ ก็แอบฟาร์มมานอกรอบ ทดลองเกมนิดหน่อย ความจริงก็ไม่นิดอะก็เยอะอยู่ แล้วก็ในอนาคตผมคิดว่าเราควรจะสร้างห้องใช่ไหมอยู่ เราไม่ควรจะทำแบบนี้ เราควรจะสร้างเป็นสวน
ครับผม
เอางี้เดี๋ยวเรามาเริ่มมาจัดห้องนอน เราควรจะจัดห้องนอน จะวางแผนสร้างห้องนอน เอาเป็นว่า EP นี้จะทำห้องนอนกันโอเคป่ะอยู่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไม้มา จะสร้างห้องไว้ประมาณ อุ๊ย หิวข้าว ด้วย 3 ชิ้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันตรงนี้ แถวๆฝั่งนี้ อ้าว พี่จะมาสร้างตรงนี้ มาเริ่มสร้างกันตรงนี้
แป๊บนึงอย่าพึ่ง ตรงนั้นผมจะวางเป็นไม้ตรงเนี้ย จะวางเป็นอันนี้
ไม่เราจะทำเป็นห้องแล้วค่อยขยายไปไอ้ไม้ที่เก็บของยังไม่ต้องวาง จะขยายสร้างเป็นห้องนอน ยูโดลองพูดอะไรดังๆมาสักคำพี่อยากรู้ว่าเสียงยูโดเข้า
พอโหล
โอเคเข้า พอดีพี่ใช้แอปอัดหน้าจอ เช็คได้ เราต้องฟาร์มพลาสติกรู้ไหมพี่ฟาร์มยังไงปกติ ยูโดเอาอันนี้ให้ ไปทำเตียง อยู่บนเตียงอยู่บนเตียง
เจ้าของที่มันตกใส่เข้าไปในกล่อง
ทำอยู่ ย้ายกล่องทำไม
มันเกะกะขวางทาง ของตกเต็มเลยของตกเต็มเลย เก็บใส่ให้หน่อย เราจะแยกมันเกาะ เอ้ยมันกล่อง
เฮ้ยฉลามกัดไปแล้วพี่บอกโดนแล้วไงให้สร้างที่กันไว้ โอ้ตาย
ตอนแรกสร้างเอาไม้ปิด
อุ๊ยหิวน้ำ
กล่องนี้เป็นกล่องอาหาร มันมีป้ายด้วยนี่เดี๋ยวทำป้ายก่อน ป้าย
เราต้องฟาร์มพลาสติกนะเนี่ยปกติรู้ไหมพี่ฟาร์มยังไงพี่กระโดดลงไปแบบนี้เลยแล้วก็ว่ายไปฟาร์ม อยู่บนเรือไว้นะเดี๋ยว
ป้ายเหรอป้าย
จะได้ขับเรือมารับพี่ พี่ว่ายน้ำไป ฟาร์มของ เนี่ยพี่ฟาร์มอย่างนี้แหละ
ใช้ไม้
จอร์ดมาแล้วบักจอร์ด แทงหนึ่งทีสองที ไม่อยากใช้ธนูเลยถ้ายิงพลาดนะจมลงไปแน่ๆ
นะ เอาปักไว้ข้างหลังก็ได้นี่นา นี่ไง
อะไรนะ
แต่มันภาษาไทยไม่ได้ มันเขียน
ภาษาไทยไม่ได้
ที่มาเขียนน่ะ
ไม่ได้พี่ใช้เป็นภาษาอังกฤษ
เขียนนั่นแหละ ผมได้วางป้ายให้อยู่
พี่ฟาร์มของอยู่เดี๋ยวค่อยเขียน ฟาร์มของมันสำคัญสุด ฮึบ ฉันสัมผัสแกได้บักจอร์ดฉลามเราจะเรียกว่าจอร์ดเป็นภาษาที่เราจะเข้าใจกันทุกคน ยูโดเอาเข้าเกาะหน่อยเอาเรือเข้าเกาะหน่อย บังคับเรือเป็นปะ เกาะอยู่ฝั่งขวา โอเค เราจะมาล่าฉลามตัวที่11
ที่เก็บของไปหมดแล้วเหรอทำไมของมันหายไปหมดเลยอะของมัน respawn อ่ะ
มันน่าจะตกทะเลไปอะตอนที่พี่เก็บไม่ทัน
ของ
ไม่เป็นไรฟาร์มใหม่ได้ชิวๆ เฮ้ย craft อันนี้ด้วยนะ craft สมอเรือด้วย
ไม่จำเป็นตอนนี้
แทงพลาด เอา craft สมอเรือเป็นปะ น้องน้องน้อง craft ได้ปะ
เป็น
craft ได้ใช่ปะ เพราะพี่เรียนไปแล้ว
ใช่
เร็วๆเดี๋ยวมันจะเลยแล้ว
ไม่เป็นไรลงไปเลย
เรือว่า พี่ฟาร์มไม้บนเกาะก่อน จอด เฮ้ยหยุดเรือให้พี่ด้วยดิ
ไปเลยลงไปเลย
เขาจะยึดเรือผมละทุกคนท่านผู้ชมฮะ ดูเพื่อนผมนะเขาทิ้งผมไว้แล้วเขาก็ยึดเรือผมไปแล้ว เราทำแบบ
โอ้
เอื้อของเต็ม อ๋อไม่ต้องทิ้งเอานี้มากิน ก็เก็บ กล้องอย่างนี้
นี่เอาเป็นกล่องกล่องเลยแล้วกัน ไม้ไม้
เฮ้ยหยุดเรือให้พี่ด้วยดีโหไม่ respect เลย
ใช่ปะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา
ไม่ได้แดกบักจอร์ด
จะ E N N ที่ช่วยเขียนหน่อย
เดี๋ยวนี้พี่สร้างที่กันอันนี้อยู่ไม่ให้บักจอร์ดมันมา โอ้เฮ้ยของตกของเต็มแป๊บนึงแป๊บนึง จะตายแล้วไปเก็บของให้หน่อย SEED seed อ้าวของตก โอ้ยยังทัน
ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก
seed SEED ที่แปลว่าเมล็ดพืช พี่เอาไหม
ไม้ หมดเลยอะ มาจัดกล่องมาจัดกล่องเร็ว
E E L A E L
อันนี้ด้วยใบปาล์มอ่ะใบปาล์ม
นี่ใบปาล์ม ซี มีน้องมาด้วยก็จะสบายไปนิดนึงครับมีเป็น ผู้ช่วยจัดของแทนนะครับหาผู้
ไอ้พวกผลไม้นี่ก็เป็นอาหารนะกินได้เหมือนกัน ก็ใส่ในกล่องอาหาร
เอามานี่เดี๋ยวทำกล่องเพิ่มดีกว่า แต่ว่าของเราเหลือน้อยมากแล้ว
ใช่ไงเมื่อกี้ของบริสปอน
เอ้ยโละทำไมอ่ะ
ไล
ยังไม่เก็บไก่เลย
อ้าวลืม
เอ้ยเป็นหนึ่งพี่ต้มน้ำอยู่ใจเย็นๆ
ได้มีนกมา
เอ้ยไหนไหนอย่าเอ้าพี่ใจยิงอย่าเข้าไปใกล้มัน
สวัสดีเจ้านกน้อย มา ต้นไม้นี่โตนะตัดได้แล้ว
โอเคมีขวานปะ
เดี๋ยวตัดก่อน มี
เออตัด
ก็หิวหิวนะแป๊บนึง ขอน้ำหน่อยพี่ทำอะไรให้ผมในแก้ว
แก้วในกล่องไม่ได้หยิบมา เอาน้ำมา
แก้ว
แก้วอยู่ที่พื้น
ได้
เลยอะ เลย เอ้าไม่ได้เติมน้ำไว้ตัวนี้ เติมให้รอบแป๊บเดียว พี่ไม่ค่อยชอบวางของตรงขอบอะเพราะเดี๋ยวจอร์ดมันจะมากิน ของแทน
ไม่เป็นไรหรอก เราก็แค่ต้องปกป้องมันดี เสือ เอาพี่ตัดแล้วเหรอ
ตัดไปแล้ว
ปลูกใหม่ด้วยดิพี่ตัดแล้วปลูกใหม่ด้วยดิ
เมล็ดอยู่ไหน เดี๋ยวสร้างที่ปลูกเพิ่ม ได้ พี่ว่าสร้างเครื่องกรองน้ำเพิ่ม สร้างเครื่องกรอง ไม่น่าพอ
พี่รู้ไหมไม้หายนะพี่ต้องวางไม้ใหม่ด้วย
โอเค พลาสติก บาท ติกอยู่ไหน บาท เอ้ยพลาสติกเราหมดจริงจังเนี่ย
อืมหมดเลยหมดแบบหมดเกลี้ยง
ยิบอายแล้วไงพลาสติกสำคัญซะด้วย เวลากินน้ำอ่ะช่วยรีอันนี้ให้ด้วยไอ้ไม้แพงกับ ดีเติมของ พี่จะลงไปสู้กับเจ้าฉลาม ไม่สู้อะเดี๋ยวคาบู เดี๋ยวลงไปแตก แตงโมขอดู เดี๋ยวต้องสร้างกล่องเพิ่มเอากล่องน้ำมา ขอแบบเบิ่มๆคือลือ ปึ๊บเรียบร้อย I got you มาเลย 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 วันนี้เรากินหูฉลามกัน ดีป่ะ
มีพลาสติกไหม
พลาสติกไม่มี อยู่ในกล่องมี2อัน จะเอาไปทำอะไร
จะมาทำที่นอน
เดี๋ยวทำที่กรองน้ำก่อน เออทำที่นอนก่อนก็ได้ จิ้มฉลามอะถ้าเป็นไอหอกสติ๊กอะมันใช้30ทีอะไอหอกไม้โง่ๆจิ้ม30ที ต่อตัวถึงจะตาย ได้ครั้งสองครั้งพัก ร้อย
Chicken นี่พี่ เอาตรงไหนเอ้ยแป๊บนึงนะ
ชิค มันเป็นนกอะแต่มันขึ้นว่า chicken มันไม่ขึ้นว่า
ขออนุญาตนะ พี่ทูชวน
bird อะ
แป๊บหนึ่งพี่ทูชวน
เอาเลยกิน KFC เลยพี่ให้ เห็นบอกชอบกิน ถามว่ากินอะไรตอบ KFC ตลอด ในชีวิตจริงนะครับท่านผู้ชมเขาชอบกิน KFC มาก ใครอยากจีบยูโดครับซื้อ KFC มาฝากรับรองว่าติดแน่นอนใช่ป่ะยูโด ฮัลโหล เงียบกริบเรียบร้อย น่าจะหลุดจากเกมแล้ว เฮ้ย เอ้าชิบหายแล้วไงยิงว่าวกูเลย อะไร เดี๋ยวครับใหม่ ครับใหม่ได้ครับใหม่ได้นะ ผมรับตัวเกมก็ครับใหม่ได้อย่าหัวร้อน เราจะ ฟาร์ม เอ้าฉลามตายแล้วนี่
โอ้พี่มาละ
ฉลามตายแล้ว
เมื่อกี้พี่ทูชวนเข้าแคร์
อ๋อโอเค ยูโดไอ KFC กินได้เลยนะไก่อะเห็นในชีวิตจริงบอกชอบกิน
พี่จะเข้าปะ
ไม่เข้าหวีดครับคมคม เราทำงานอยู่ไงเออ คือการอัดคลิปอยู่ ไม่เป็นไร เอออยู่คนเดียวมันแบบพูดกับไมค์มันแปลกๆเล่นกับเพื่อนรู้สึกว่าคลิปมันสนุกขึ้นทุกคนว่าปะ เออแล้วก็ เอาจริงๆตอนแรกคิดว่าจะทำห้องนะแต่ว่าไม่ทำแล้วเราจะมา จัดของกันละกัน EP แรก
ทำชั้นสองแทนดีกว่า
ไม่ทำชั้นสองเราจะขยาย เอาให้กว้างกว่านี้เออหรือทำ
ไม่อยากเยอะไม่เอาไม่ดีสองด้วยเดี๋ยวผมทำเองก็ได้แต่พี่ต้องรีบหาพลาสติกให้ผมเยอะๆแบบมหาศาล
อยาก โอ้โหมหาศาลแล้วใครใช้เปลืองครับน้อง
แล้วตอนผมเอามาซ่อม
เฮ้ยเห็นเกาะเห็นเกาะขวามือขวามือ เออตรงนั้นแหละเห็นปะ ยูโดทำไมทำ
ใส่รองเท้าสีขาว
เห็นยูโดบอกว่าในชีวิตจริงอะถามว่ากินอะไรตอบแต่ KFC อันนี้คือแบบชอบหรือว่าอะไร ฮัลโหล ชอบกิน KFC ใช่ไหม
มันง่ายครับมันง่าย
ยูโดโสดไหมครับ ยูโด
ครับไปดีกว่าเจอกันบ๊ายบายครับ
อ้าวเบรอ ใครใครอยากจีบยูโดนะครับเอา KFC มาฝากเยอะๆครับเดี๋ยวก็ติดครับ จริงๆครับ อย่าพยายามวางของใกล้ๆริมเพราะว่าเดี๋ยวฉลามกัดควรจะห่างอันนี้สักบล็อกหนึ่งควรจะสร้างรั้วรอบ สักบล็อกหนึ่งมันจะได้กัดแพ้ปกติไป ไม่งั้นมันจะมากัดแพ้นี้เรา เดี๋ยวเราแวะเกาะกันแล้วเดี๋ยวฟาร์มของ ตกปลาไหมชิว
ต้องหาอาหาร
ๆเดี๋ยวสร้างกล่องใหญ่เพิ่มกัน เดี๋ยวพี่ว่าเราจะสร้างกล่องใหญ่เพิ่มกันนะครับน้อง ไม่เสียงนก
ใช่
ยังไม่มานะ เอากระถางต้นไม้อะอ๋ออยู่ตรงนู้นโอเค เอาพืชไปปลูกหน่อยก็ดี
โอ้ขอบคุณมากต้องการวูดพอดีเลย ต้องการวูดแบบมหาศาล
ไม้แพงหมดแล้วเหรอ โหใช้ของเก่งนะเราอะ
ก็ ใช่มัน
เดี๋ยวเราต้องสร้างกล่องใหญ่แล้วมันจะได้ฟาร์มของได้เยอะขึ้น
ผมกำลัง ให้เรา โอเคประมาณนี้แล้วก็ ทำพื้นได้เลย
เดี๋ยวลงไปฟาร์มไม้กัน
ใช่ไหม
นกนกนกอยู่ไหน
มีอะไรก่อน
นกอยู่ไหนนู่นนู่นนู่น ยูโดนกเห็นนกไหม
ต้องใช้ไม้ไหนทำนะ
ยูโดเห็นนกปะ ยูโดดูนี่
เห็น
ดูนี่ดูนี่ ยูโด ไม่เป็นไรผมรู้ว่ายังมีท่านผู้ชมดูผมอยู่
เห็นอยู่ป่ะหนึ่ง
ซิงแงะเรียบร้อยได้หา
นี่ไง
KFC ของยูโดมาแล้ว
ได้ ไงทำได้อย่างสวยงามด้วย
เอา
เห็นไหม
ไม่ทราบว่าจะเอาอกไก่หรือปีกไก่ครับน้อง
เอาอะไรก็ได้ครับตามสบาย
เอาอกไก่หรือปีกไก่ดีครับ
เอาอะไรก็ได้ครับ ไงผมกำลังทำให้อยู่นะรอแป๊บนึง จะทุบทำไม
เขาเมินผมอะ
จะไม่ต้องทุบ
ทุบทำไมล่ะก็จะได้ขึ้นไป
ก็ยังไม่จำเป็นตอนนี้
แล้วแต่เองเลย กินผลไม้สุขภาพแข็งแรง
ทำไมแพง ทำไมแพงเหลือ20จาก50วะ
โหตอนแรกอะพี่มีอยู่200เราอะผ่านของพี่หมด ทำตกทะเลไปด้วยนะของเราอะ
คือทำแค่ชั้นสองแค่นี้ก็พอ ก็ทำไงต่อมันต้องวางไป
ไหนเกาะวะเราเลยแล้วเหรอ ยังนี่หรือไปผิดทาง เห็นอยู่เห็นอยู่ด้านหน้าด้านหน้า เนี่ยต้องเอียงจอดู เฮ้ยอันนี้ตัดได้ยัง อ๋อยังโอเค เออห้องนอนอยู่ชั้นสองดีกว่า เดี๋ยวเรามาเจาะรูทำสมอเรือดีกว่าเดี๋ยวเราจะขยายไปด้านหลังเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวพี่ลงไปฟาร์มของที่เกาะให้ยูโดเฝ้าเรือนะเดี๋ยวบักจอร์ดมันมากินอีก
เอ๊ะ
ครั้งแรกมันจะกัดเราเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ธนู กับครั้งที่สองก็ยังมีสี่ตัว ต้องใช้ธนูนะครับพาฟู่ เล็ง ปึ๊บ แต่ข้อดีของธนูคือลูกธนูมันเก็บได้ตลอด ไม่ค่อยพัง แต่ว่าหายบ่อย แต่ว่าพวกหอกพวกเนี้ยมันแบบค่อนข้างพังง่ายคิดว่าอาจจะต้องคราฟหอกเหล็ก ในอนาคตอันใกล้ เอ้าผมว่าผมก็แทงโดนนะวันนี้ ปึ๊บ หายใจ ไอ้ฉลามมันตายมันจะเกิดใหม่ใน5 ถึง 10 นาทีนะปกติ หนึ่งเกาะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวพี่ดูเกาะไว้ ชึบ เฮ้ยเกาะหาย อะไรอะเกาะหาย สงสัยมันจะเป็นภาพลวงตา ภาพลวงตานี่ของใครนะดาฟินโด เฮ้ยอยู่ใต้น้ำรู้สึกแพเราใหญ่มากอะ
แน่นอน
เฮ้ยใจ ค่าฉลามตัวหนึ่งใช้หอกประมาณอันครึ่งสองอันครึ่ง ต้มสาหร่ายพี่หน่อยพี่จะคราฟธนูไหม อุ๊ย เอียงว่ะ แทงพลาดได้ไง
อือ อือ
นี่มาอยู่ตรงนี้แล้วรอมันเข้ามาค่อยแทง
ซี่ไอฉลามเนี่ย
พี่มีสูตรอยู่ นี่มาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยมันกัด
อยู่ด้วยกัน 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 รอมันพุ่งเข้ามาค่อยแทง เนี่ยมันจะพุ่งอะ แทง เออ
ต้องแทงกี่ครั้งนะ
แทง30ครั้ง ถ้าเล่นคนเดียว30ครั้ง ถ้าสองคนก็คนละ15ครั้ง ไม่ต้องว่ายตามดิ ระวังออกซิเจนหมดนะ อุ้ย อื้อ ว้าวหนึ่งที ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
คูณในฉลามมันอะ
แต่พี่ไม่รู้ว่าเกมนี้มันแต่งตัวยังไงรู้ว่ามันแต่งไม่ได้หรอ
นี่ไงพี่เห็นผมแต่งตัวปะ
แต่งไงอะ เฮ้ยแต่งไงอะเจ๋ง เอาอันนี้มาปลูก
มา
กดอะไร
เฮ้ยข้างหน้ามีเกาะใหญ่ยักษ์เบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ เห็นเกาะปะ
ไม่เห็น เดี๋ยว
เกาะใหญ่มาก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ระวังมันมีนกนะ ยักษ์อะ
อ่ะ
เราต้องทำธนูเดี๋ยวนึงขอหลอมธนูก่อน ทำธนูกันเดี๋ยว เราต้องทำธนูฆ่าตัวตาย เอาสาหร่ายมา สาหร่ายสาหร่ายอยู่ไหนอยู่ อย่าบอกนะทำตกทะเลอ่ะ
ไม่ ก็ใช่ไง
โอ้โหยูโด ผี เอือ เอือ ตายปะ โหมันมีนกยักษ์อะ ยูโดต้องจอดเรือห่างๆเดี๋ยวคาบอันนี้ก่อนมีหินปะอย่าบอกทำหินตกเลยอะ แล้วทำแร่พี่ตกเลยเหรอเอ้ยหินมีอยู่หินมีอยู่
ตกเหมือนกัน
โหหินไม่พอด้วยยูโดจะเดินจะเลือน
ผมมีหินผมมีหิน
เราต้องไปเกาะเล็กคาบอันนี้นะ
หินไปมีหินอยู่
คาบสมอ
หินไป เอาหิน
เอาเรือออกไปไกลๆก่อนอย่าให้นกมันทิ้งก้อนหินมาขับเรือทางอื่นก่อน
ผมมี ใช่ที่ผมโยนหินให้พี่แล้วมันหายไปแล้ว
เอาไม่ต้องโยนมาทำไมนี่พี่ลงมาฟาร์มอยู่หันเรือไปทางอื่นก่อนอย่าเพิ่งเอาเข้าเกาะเดี๋ยวพี่ฟาร์มของให้
กูดบายนะไปแล้ว
เดี๋ยว
บายนะ
ฮะ
กูดบายนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
แม่ให้ไปแล้วเหรอ
ไม่แบต
แบตหมด
แบตใช่
เอาไม่ชาร์จแบตอ่ะไม่ไปถึงจะออกเกมเลยเหรอ
ไปดีกว่า บิด บิด ใช่
อันนี้เล่นในคอมใช่ปะ
แล้วก็จะไปหา
แล้วไม่ชาร์จคอมไปเล่นไป
ใช่ ไม่หมายถึงโทรศัพท์
อ๋อ
ไปแล้วนะบิดแล้วนะ
เออได้เลยใช้คอมโทรมาก็ได้
ไป ไปเล่น ไปเล่นพรุ่งนี้แล้วสิเดี๋ยวใช้แบตแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว
ได้ได้ เดี๋ยว อุ้ยเจ็บเจ็บ บอกให้เอาเรือออกไปก่อนโอ้ยเอามันออกสายนี่ ไปแล้ว ดีมืดอะ โอ้โห แล้วนกอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เอ้าออกเกมด้วย เอาเป็นว่า เราจบคลิปนี้ไปแบบงงๆเลยแล้วกันนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้บ๊ายบาย